ก็สวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยวจริงๆ คลิปนี้มันต้องมาก่อน 2 คลิปแรกนะ เป็นโจทย์ไปก่อนนะครับ อันนี้เรื่องค่าคาดหมายของตัวแปรสุ่มนะครับ หรือว่าค่าคาดหวังของตัวแปรสุ่มนั่นเองนะ ภาษาอังกฤษก็
Expected value of random variables.
นั่นแหละนะครับ ค่าคาดหมายหรือค่าคาดหวังของตัวแปรสุ่มเนี่ยนะครับ มันก็คือค่าเฉลี่ยนั่นเองนะ มันก็คล้ายๆกับสถิตินั่นแหละ สถิติจำได้ไหมว่ามันเอาข้อมูลค่าเฉลี่ยแบบถ่วงน้ำหนัก เอาข้อมูลคูณกับน้ำหนักข้อมูลคูณน้ำหนัก ค่าคาดหมายของตัวแปรสุ่มก็ทำในลักษณะเดียวกันนะครับ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 2 รูปแบบนะครับ ในส่วนของแบบไม่ต่อเนื่องนะครับนะกับค่าคาดหมายแบบต่อเนื่องนะครับ
เอาแบบไม่ต่อเนื่องอะนะ ex นะครับสัญลักษณ์คือ ex ตัวนี้ e วงเล็บ x เนี่ยนะครับหรือว่ามันก็คือ mu ให้ x นั่นแหละนะหรือว่า mu ตัวเดียวก็คือค่าเฉลี่ยนะครับจะเท่ากับ sum ของ x คูณกับ fx นะครับ sum ของ x คูณกับ fx ง่ายๆแบบแค่นี้เลยนะครับส่วนถ้าแบบต่อเนื่องนะครับก็จะได้เท่ากับ integrate เนาะตั้งแต่ช่วงลบ infinity ไปจนถึง infinity ของ x คูณ fx dx นะครับ
ไปดูครับในสมบัติของมันนะว่าสมบัติของค่าคาดหมายของตัวแปรสุ่มเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างนะถ้าไม่ใช่ x แต่เป็นฟังก์ชันของ x หรือว่าอาจจะเขียนเป็น gx เช่นนี้นะครับนะเราก็จะได้ว่าค่าคาดหวังของไอ้ฟังก์ชัน gx นะครับก็จะเท่ากับ sum ของ gx คูณ fx นะครับนี่ gx เราเป็นอะไรได้บ้างก่อนหน้านี้ gx เราเป็น x ใช่ไหมเราก็เลยกลายเป็น e ของ x เนี่ยจะเท่ากับ sum ของ x คูณ fx นะครับว่า x ของเรา gx ของเราเป็น x นะครับ gx ของเราเป็น x เฮ้ยถ้าเผื่อสมมติว่า gx ของเราเป็นอะไรได้อาจจะเป็น x กำลังสองได้ไหมเป็น x กำลังสองก็ได้นะครับค่าคาดหมายของ x กำลังสองก็จะเท่ากับ sum อ้าว gx ก็เปลี่ยนเป็น x กำลังสองใช่ไหมมันก็จะเป็น x กำลังสองคูณกับ fx แบบนี้นะครับนะหรือว่าอาจจะเป็นค่าคาดหมายของ 6x gx เราเป็น 6x ใช่ไหมครับเราก็จะเท่ากับ sum 6x นะครับคูณกับ fx เนี่ยทุกคนแค่นี้นะครับนะหรือในทำนองถ้าเป็นต่อเนื่องนะครับก็ integrate gx fx นั่นเองนะจากลบ infinity ถึง infinity นะครับซึ่ง
เราก็จะได้สมบัติด้วยกันนะครับสองรูปแบบอันนี้นะครับว่า e ของ ax บวกลบ b เนี่ยจะเท่ากับ a คูณ ex บวกลบ b นะครับแล้วก็ e ของ gx บวกลบ hx เนี่ยนะครับจะเท่ากับ egx บวกลบกับ esx
สรุปให้เลยจะได้ว่าค่าคาดหมายครับของค่าคงที่ใดๆให้เป็น a นะค่าคงที่ใดๆค่าคาดหมายของค่าคงที่จะได้ค่าคงที่ตัวอย่างเช่นอะไรครับเช่นให้หาค่าคาดหมายของ8ตัวเดียวเงี้ยเราก็จะได้8เลยนะครับหรือว่าหาค่าคาดหมายของลบ2เราก็จะได้ลบ2เลยนะครับแค่นี้ต่อไปอันที่2นะครับเราจะได้ว่าค่าคาดหมายของตัวเลขคูณกับตัวแปรเช่นค่าคาดหมายของ 2x เราสามารถดึงออกได้ครับค่าคงที่ได้จะเท่ากับ2คูณกับค่าคาดหมายของ x และข้อที่3ครับค่าคาดหมายของฟังก์ชัน2อันที่บวกลบกันนะครับก็คือ ex e ของ gx บวกลบกับ hx เนี่ยนะครับ เราสามารถ กระจายค่าคาดหมายเข้าไปเป็น e ของ gx นะครับ บวกลบกับ e ของ hx ได้นะครับแค่นี้เองเนี่ยมีอยู่แค่3ข้อนะครับที่ เราต้องทำความเข้าใจชึบชึบชึบนี่3อันนี้เลยนะครับแค่นี้เอง
ของค่าคงที่ได้ค่าคงที่ค่าคาดหมายของค่าคงที่คูณตัวแปรดึงค่าคงที่ออกมาคูณกับค่าคาดหมายของตัวแปรและค่าคาดหมายของ2อันบวกกันกระจายเข้าไปหาทีละตัวนะครับ
เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างก็แล้วกันนะครับกำหนดครับ กำหนดให้ ex เท่ากับ4นะแล้ว ex กำลัง2เท่ากับ25จงหาค่าของ e ของ x กำลัง2ลบ 5x บวก6เนี่ยนะครับ เวลาเราดำเนินการทำก็จากครับ จำสมบัติได้ใช่ไหมทุกคน e ของ x กำลัง2ลบ 5x บวก6ครับลด3ก้อนนี้นะครับเรากระจายเข้าไปเลยนะเราก็จะได้ e ของ x กำลัง2ใช่ไหมครับลบกับ e ของ บวกก่อนก็ได้บวกกับ e ของลบ 5x นะครับแล้วก็บวกกับ e ของ6ใช่ไหมเรากระจายเข้าไป ทุกคนทีนี้ครับเราก็จะเท่ากับครับ e ของ x กำลัง2เห็นไหม e ของลบ 5x เราสามารถดึงลบ5ออกมาได้นะครับเป็นลบ5คูณกับ e ของ x นะครับแล้วก็บวกกับ e ของค่าคงที่ทุกคน ได้ค่าคงที่ใช่ไหม e ของ6ได้6นะครับทีนี้ไปดูสิ่งที่โจทย์ให้มา เห็นไหมครับนี่นะ ex นี่เท่ากับ4นะครับเห็นไหม แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ ex กำลัง2เท่ากับ25นะครับ เราก็แทนค่าลงไปนะครับได้เท่ากับ25ลบกับ4คูณ5ครับ20ใช่ไหมครับแล้วก็บวก6ได้เท่ากับ5บวก6ก็เท่ากับ11นะครับตัวอย่างต่อไป กำหนด ให้ fx เท่ากับฟังก์ชัน x บวก3ส่วนด้วย12นะครับแล้ว x ก็เป็น0 1 2จงหา e ของลบ 2x บวก8นะครับ e ของลบ 2x บวก8กระจายครับเท่ากับ e ของอะไรครับ ลบ 2x ใช่ไหมแล้วก็บวกกับ e ของ8นะครับ e ของลบ 2x ครับดึงออกมาครับได้เป็นอะไรครับได้เป็นลบ2ใช่ไหมคูณกับ e ของ x นะแล้วก็บวก e ของค่าคงที่ครับได้ค่าคงที่ใน8ทีนี้ล่ะครับสิ่งที่เราต้องไปหามา ex หาได้จากอะไรครับเราก็ต้องไปดูเห็นไหม x จับคู่ครับ x ของเรา เป็นอะไรบ้างครับ x ของเราครับ x ของเราเป็น 0 1 แล้วก็ 2ทีนี้เราก็จะได้ fx ครับ แทนค่าลงไปใช่ไหม0ครับ x เป็น 0 ครับ แทนลงไปครับ 0 บวก 3 ส่วน 12 ครับ ก็จะได้เท่ากับ 3 ส่วน 12 ครับ ต่อไปครับ x เป็น 1 ครับ แทนเข้าไปครับ 1 บวก 3 ส่วน 12 ครับ ก็จะได้เป็น 4 ส่วน 12 ครับ ต่อไปครับ x เป็น 2 ครับ แทนเข้าไปครับ เป็น 2 บวก 3 ส่วน 12 ครับ เราก็จะได้เป็น 5 ส่วน 12 ครับ เพราะฉะนั้นครับตรงนี้ครับ เราจะหาค่าคาดหมายหรือค่าคาดหวังได้นะของ x นะครับ จับคู่เห็นไหมเท่ากับ sum ของ x คูณกับ fx ครับ x คูณกับ fx เห็นไหมเป็นคู่คูณกันเห็นไหมครับ จับคู่คูณกันนะ แล้วก็ sum ก็คือเอามาบวกกันนั่นเองทุกคน อ่ะดำเนินการเลยครับ ลงมือทำตัวแรกครับ x เป็น 0 นะ แล้วฟังก์ชันของมันคือ 3 ส่วน 12 นะครับ บวกกับ x เป็น 1 นะครับ ฟังก์ชันของมันคือ 4 ส่วน 12 นะครับ แล้วก็บวก x เป็น 2 นะ ฟังก์ชันของมันคือ 5 ส่วน 12 นะทุกคน จะเท่ากับครับ ก้อนแรกได้ 0 ก้อนหลังเป็น 4 ส่วน 12 แล้วก็บวกกับเท่าไหร่นะ 10 ส่วน 12 ได้ครับ 14 ส่วน 12 หรือ 7 ส่วน 6 นั่นเองนะทุกคน โอเค เพราะฉะนั้นเราได้มาแล้วใช่ไหมครับว่า ex ของเราเท่ากับเท่าไหร่ครับทุกคน ex ของเราได้7ส่วน6นะครับ เราก็จะเอาไปแทนในนี้เลยนะทุกคน นะครับ ปั๊บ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 ว่าใส่โค้ง โอเคครับ เพราะฉะนั้นก็จะเท่ากับลบ2คูณกับ7ส่วน6บวก8ครับ ตัดทอน2 1 2 2 3 6นะครับ ก็จะเท่ากับครับลบ7ส่วน3บวก8ครับ ตอบครับทุกคน 17ส่วน3ก็ได้นะ หรือตอบเป็นทศนิยมก็ได้นะ อย่างต่อไปครับ อันนี้เป็นแบบต่อเนื่องนะ เมื่อกี้เป็น2ข้อเมื่อกี้เป็นแบบไม่ต่อเนื่องนะครับ ทีนี้เราไปดูต่อเนื่องนะ ให้ x เป็นตัวแปรสุ่มแบบต่อเนื่องที่มีฟังก์ชันความหนาแน่นของความน่าจะเป็นของตัวแปรสุ่มเป็นแบบนั้นนะครับนะ ก็จงหา ex นะครับ ค่าคาดหวังหรือค่าคาดหมายของมันนะ ก็จะเท่ากับอะไรครับจากสูตรครับ integrate ใช่ป่ะทุกคนจากลบ infinity ถึง infinity ของ x คูณกับ fx นะครับ dx นะครับ เพราะนั้นจากฟังก์ชันตรงนี้ที่ให้ดูใช่ไหมเราจะเห็นว่าที่ครูบอกว่าถ้าเราจะลองดูเป็นช่วงแกน x เนี่ยจากลบ t ถึง t เนี่ยมันแบ่งช่วงฟังก์ชันออกเป็นนี่มีค่า 3 ใช่ไหม4 ตรงอยู่ระหว่าง 3 ถึง 4 เนี่ยเป็น x ลบ2ส่วน 12 นะและตรงอื่นเป็น 0 เป็น 0 เห็นไหมครับ เพราะนั้นเราก็จะต้องแบ่งการ integrate ออกเป็น 3 ช่วงนะครับ ซึ่งแน่นอนการแบ่งการ integrate ของเราออกเป็น 3 ช่วงเนี่ย มันจะได้เป็นอะไรครับ ช่วงแรกคือลบ infinity มาจนถึง 3 ใช่ไหมครับ ซึ่งฟังก์ชันเป็น 0 นะครับ แล้วก็บวกกับ integrate จาก 3 ถึง 4 อันนี้ใช้ฟังก์ชันอะไร x ลบ2ส่วน 12 แล้วก็ dx ด้วย แล้วก็บวกจาก integrate จาก 4 ถึง infinity ช่วงดังกล่าวเป็นไงครับ ฟังก์ชันคือ 0 นะครับ เนี่ย แล้วมันจะเป็น 0 2 ค่า เห็นไหม เพราะฉะนั้นจากข้อนี้เราก็จะเหลือเพียงแค่อะไรครับ มันจะเท่ากับ integrate จากแค่ 3 ถึง 4 ฟังก์ชันก็คือ x x คูณ fx นะครับ x คูณกับ fx ก็คือ x ลบ2ส่วน 12 นะครับ dx ทุกคน เป็นไงครับ กระจายเข้าไปนะ เราก็จะได้เท่ากับครับ integrate จาก 3 ถึง 4 ของ x กำลัง 2 ลบ 2x ส่วน 12 ใช่ไหมครับ ส่วน 12 ครับ เราดึงออกไปข้างนอกครับ ค่าคงที่เราจะได้ไม่ต้องคิดยากมากนะครับ เราก็จะเท่ากับครับ 1 ส่วน 12 คูณอยู่กับครับ integrate จาก 3 ถึง 4 ของ x กำลัง 2 ลบ 2x นะครับ โอเค integrate เลยทุกคน ก็จะเท่ากับ 1 ส่วน 12 คูณกับ integrate x กำลัง 2 ครับ ได้ x กำลัง 3 ส่วน 3 ครับ integrate ลบ 2x ได้ลบ 2x กำลัง 2 ส่วน 2 ตัดแล้วเหลือ x กำลัง 2 นะ ขอบเขตจาก 3 ถึง 4 นะครับ แทนค่าลงไปเขตบนลบเขตล่างใช่ไหมครับ ก็จะเท่ากับครับ 1 ส่วน 12 คูณกับ อันแรกครับแทน 4 เนาะลงไปในฟังก์ชันนี้นะนี่นะครับ ฟังก์ชันนี้เลยนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เลขเป็น 4กำลัง 3 ใช่ไหมครับ 4กำลัง 3 ได้เท่าไหร่เอ่ย 4 4 16 16 4 64 ส่วน 3 ลบ4กำลัง 2 ครับ ลบ 16 นะครับ อันนี้เขตบนนะแทน 4 ลบเขตล่างครับ แทนด้วย 3 ครับ 3กำลัง 3 ครับ 27 นะครับ 27 ส่วน 3 ลบกับ 3กำลัง 2 ครับ 9นะครับ ก็จะเท่ากับครับ 1ส่วน 12 คูณกับ อันนี้ครับ หาคอรนอให้หน่อยหาคอรนอครับ 16 3 48 ครับ 64 ลบ 48 เหลือ 16 ส่วน 3 นั่นเองนะโอเคก้อนหน้าได้ 16 ส่วน 3 ก้อนหลัง 3 1 3 3 9 27 อ้าว 9 ลบ 9 ครับ ก็เป็น 0 นะลบ 0 ไป โอเค ก็จะเหลือแค่ 1 ส่วน 12 คูณกับ 16 ส่วน 3นะ x ของเราในข้อนี้ครับ จะเท่ากับ 4 ส่วน 9 นั่นเองนะ ทุกคนคำตอบครับ